Aichim Sosuke.
มากันต่อกับ The Battlecat นะครับ เรียกได้ว่าเราไม่ได้ทำกันมานานมากๆแล้วนะ เพราะว่ามัวแต่ไปเก็บทางด้านของบัตรนะมันมีเวลาไม่มากพอนะที่จะทำคลิปเลยนะ มันไล่กันไล่กันนะอย่างว่านะครับ ผมเลยไม่ได้ลงทางด้านของ ด่านอนาคตต่อเลยนะ ตอนนี้มันยังค้างอยู่ที่ ประเทศไทย ผมพยายามไปเล่นทางด้านของเก็บผลไม้นะครับ แต่ว่าขาดอีกลูกหนึ่งนะครับ ขาดผลไม้เหลืองอีกลูกหนึ่งนะ มันรู้สึกจะเป็นเมล็ดสีเหลืองนะครับ ไปลองเล่นแล้วปรากฏว่าไม่ได้ครับ ได้เป็นผลไม้เหนียวสีเหลืองแทน แต่วันนี้ด่านสีเหลืองก็ไม่เปิดแล้วนะครับ วันนี้ด่านสีเหลืองปิด มันจะต้องใช้วิตามิลในการเล่นนะครับ ซึ่งวิตามิลก็ไม่พอครับของผม ถ้า มันจะต้อง ถ้าจะเอาก็คือมันจะต้องใช้กระป๋องอาหารแมวนะครับ 30 กระป๋องเพื่อแลกเป็นวิตามิลมานะ แต่ว่าผมดูแล้วไม่คุ้มก็เลยไม่เอาดีกว่า ผมจะทำการวิวัฒนาการเจ้าตัวแมวทารอนปะ วันนี้ขอทำการตีประเทศไทยก่อนเลย เปิดมาก็ได้ตีประเทศรักตัวเองเลย ไม่ใช่ เปิดมาก็ได้ตีประเทศตัวเองเลย แหม เป็นวันที่ดีจริงครับ ต้อนรับวันที่แสนสดใสโดยการตีประเทศตัวเอง ต้องบอกอีกไม่นานเนี่ยเราก็จะใกล้เข้าสู่ บัตรบันแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่บัตรบัน ผมไม่ได้เล่นเนี่ย ผมลืมมันไปแล้วเนี่ย ไม่ได้เอามันเข้าทีมแล้วที ชื่ออะไรนะ เฮ้ย เดี๋ยว ปกติประเทศไทยมันมีตัวนี้ด้วยครับ อย่างนี้หวาน หวานศัตรูลำบากเรา หวานศัตรูลำบากเราครับอย่างนี้ แบบนี้หวานแน่นอน หวานศัตรูลำบากเราโดดหนึ่งที โดดอีกหนึ่งที อ๋อ ไม่ได้ละ โดน คลื่นเวฟซัดหน้าแหก คือถ้าสมมติว่ามันได้โดดอ่ะ มันโหดนะครับ แต่ละตัวฝั่งเรา แต่ไม่ได้โดดเลยนะพี่แก โดนเอา โดนเอาเลยนะ ชิดบ้านแล้วด้วย เอาแล้ว ชิดบ้านนี้ยังไงก็ไม่น่ารอดนะ เดี๋ยวส่งละ เปิดมาแพ้เลยไหม อับจนวะ เปิดมาแพ้เลยวะ ต้องรีบดันพี่แกออกจากบ้านนะ ไม่งั้นมันจะลำบากนะ จะตีบ้านผมแตกนะ 46,000 แล้วอ่ะ โอเคกูรู้ละ ไอหมู ไม่ ไปครับ ดูท่าแล้วเราน่าจะต้องใช้วิธียังไงอ่ะ มัน ไอหมูอ่ะมันไม่เท่าไหร่นะครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ไอตัวละครที่มันมานะ จะเป็นพวกตัวสีฟ้ากับตัวสีดำที่มันเดินตามมานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนอย่างอื่นไม่น่ามีปัญหานะครับ ในความคิดผมก็คือ ถ้าสมมุติว่าคลื่นมันไม่ไกลมาก อาจจะต้องใช้คอสโมครับ คือใช้ตัวเล็กๆอะไปยื้อครับ แล้วก็ให้คอสโมออกมาต่อย ส่งไอ้นี่ออกไปก่อนแล้วกัน พวกตัวรับเท้า ให้มันไปยืนไว้ก่อน อย่างน้อยคอสโมมันออกมาได้ครับ ทันไหมไม่รู้นะ สรุปแล้ว ได้ใช้แค่ไอ้ด้านหน้า ต้องใช้คอสโมจริง ไม่งั้นไม่ไหว เฮ้ย แต่ถ้ายื้อไปแล้วถ้าเกิดมันติดบ้านคอสโมก็ไม่ได้ยิงนะเนี่ย ตรงนี้น่าจะต้องลำบากแล้วแหละ ติดบ้านงี้คอสโมไม่ได้ยิงนะครับ ลำบากแน่ เดิม เอาใหม่ ไม่ เป็นคนไม่ยอมแพ้ อีกที เฮ้ยมันจะแพ้ได้อย่างไร แพ้ได้อย่างไร อันต่อไปก่อนเลย ที่เราปล่อยตัวอันนี้ช้าไปเปล่าผมว่าปล่อยตัวรับช้าไปหน่อยปล่อยตัวรับเท้าช้าไปหน่อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราเนี้ยเอาใหม่เราเนี้ยเอาใหม่ตัวอื่นไม่ต้องปล่อยแล้วเนี่ย ไปไม่ถึงนะปล่อยเพราะตัวรับเท้าออกไปพอตัวอื่นเดินเดินเข้าไปไม่ถึงอ่ะดูดิ จบแล้ว ดูดีหวดเข้าไปหนึ่งทีหวดเข้าไปสองทีโดดไปอีกทีที่สาม ชาร์จนานจัดอะ ชาร์จนานแบบนี้ตายเปลืองตังค์จัดเลยโอ้ชาร์จดิชาร์จเร็วๆหน่อย ผมเสียตังค์มาแล้วนี่ ได้ต่อยทีเดียวแค่นี้โอ้จบแล้วเนี่ยหรอวะ Uber ของเรา มันถึงได้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง ผมอุตส่าห์เอาคุณออกมาในราคา 5,800 คุณมาทำการโจมตีศัตรู ได้ชกหนึ่งที อ๋อได้ทีที่สองมาแล้วเว้ย อย่าดาอย่าดา อย่าดุดเอาตัวใจไหมมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยโดนหยุดเวลาของแกเบี้ยวไปส่วนใหญ่มา damage น่าจะมาจากคำถ่อ เรียบร้อยผ่านเฮ้ เยี่ยมไปเลย ขอปรับแผนที่ใหม่ลำบากจัดเลยเคบอสตายแล้วไม่น่ามีปัญหาครับ ผ่านโดนไป70คะแนนวนอยู่ที่เดิมวนอยู่ที่เดิม3รอบก็จะผ่านได้โอ้โหใช้เวลาตั้ง3รอบนะครับโชคดีมากที่แมวค้ำถอดแล้วมันยืนทน wave ได้อยู่3รอบเลยนะรอดตัวไปผมคิดว่าผมอะในทีมจะมีแมวที่กันขึ้น wave ได้สรุปไม่มีนะแต่เหมือนเคยอ่านเจอว่ามีไงผมก็เลยรีบเข้าไปดูก่อนหาดูแล้วไม่เจอ ต่อไปเป็นกัมพูชากัมพูชาเขาลดทางด้านของคะแนนที่ใช้ลงนะจาก70เหลือ68แสดงว่าน่าจะเจอตัวที่ไม่ใช่บอสนะน่าจะเป็น mini boss เหมือนกันดูท่าแล้วน่าจะยากเหมือนกันเลยแหละวางใจไม่ได้ปล่อยตัวรับเท้าไปก่อนบางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างมาแบบไม่รู้ตัว ไม่แน่ไม่นอนพวกนี้ให้ตัวขาวๆมาทำอะไรเนี่ยเก็บตังค์อ๋อ จัดไป บอสหน้าตาเป็นไงขอดูหน่อยอ๋อ จำได้ละหวานเจี๊ยบทางนี้ครับหวานเจี๊ยบแน่นอนอย่างนี้ นี่ไงผลักกระเด็นออกไป หมดมันไปแล้วคอสโมออกมาได้แป๊บเดียวลงไปนอนดิ้นซะแล้วครับ เจอผีเสื้อกัดกระเพาะตายเยี่ยมมากน้องคอสโมผม กะว่าจะเอามาเป็น damage ให้หน่อยที่ไหนได้จากลาไปก่อนเพื่อนเลย ตัว damage ผมเอาดิเอาดิ เจอแกเบี้ยวหยุดเวลาไปป๊าบหยุดไหมไม่หยุด ยังมาต่ออีกโอ้โห หยุดเวลามันแกเบี้ยวเร็ว ติดหน่อยหยุดเวลาติดแล้ว เรียบร้อยนะผีเสื้อตายแล้วอย่างนี้จบผีเสื้อมันข้อดีคือมันตีไม่ไกลนะครับอาจจะเป็นตีพื้นที่ก็จริงแต่มันตีไม่ไกลนะก็เลยหวานเจี๊ยบแล้วอันเนี้ยตีไม่ไกลอูเบอร์เรายังยืนได้แล้วเนี่ยโหเรียกยามมาระเบิดหน้าบ้านนี่ไงขี้แตก120,000โอ้ได้รับสมบัติด้วยฟิลิปปินส์เก็บ66ลดลงแบบนี้มี mini boss แต่ไม่เก่ง หรือเปล่าอาจจะเป็น mini boss แบบว่า ออเดิร์ฟเฉยๆธรรมดา น่าใช่แหละตรงเนี้ยรอเลยครับว่าจะเอาตัวอะไรออกมา ที่แน่มีทางด้านของอันนี้ละเอเลี่ยนละเห็นละเจนครับเอเลี่ยนมาแต่ไกลอันนั้นแน่ ไอ้ท่ากัดแรงโอ้ยท่ากัดแรงมาก กัดทีเดียวโรเวอร์แตกเลยเหรอ อ๋อ เป็นด้วยว่ามีหลายตัวนะครับโจมตีโรเวอร์พร้อมกัน เอาละโรเวอร์ยืนแทงให้หน่อยนะ ฝากหน่อย นั่นแหละ จัดการมัน นั่นแหละครับ เฮ้ย ใจเย็นนะ จะโหดกว่าแมวเราได้ยังไง แมวเราอุตส่าห์มาเฉิด อย่าคุมกำเนิดดิครับน้อง ถ้าไม่มีตัวทำขึ้น wave นี่ผมบอกเลยว่า Uber ผมค่อนข้างจะ easy เลยนะ แต่มันก็เยอะเกินไปหรือเปล่าบางที <laughs> มันก็เกือบๆจะ easy แหละ แต่มันก็จะดูเยอะๆเกินไปอ่ะเปล่ามาครับปล่อยยานมารอบแรกกระเด็นไหมไม่มีใครตายนะ ได้แค่กระเด็น รอบนึง กระเด็นไหม โอ้กระเด็นกันเป็นแถบกระเด็นกันเป็นแถบสะดุ้งสะดุ้งมาครับปล่อยยานอีกรอบนึง ช้างกระเด็นไปแล้วช้างบินไปแล้ว โอ้สะดุ้งสะดุ้งช้างมาอีกรอบเหรอเตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลยรอแป๊บพี่กำลังเดินเข้าไปใกล้ๆครับน้อง โอ้โดนจุดเวลาอีกนี่หวานเจี๊ยบ เดินเข้าไป หมดเข้าไปมาแล้วครับคอสโมเราเนื่องจากเราทำการฆ่า monster ฝั่งตรงข้ามได้เยอะนะครับมันก็จะได้เงินเยอะด้วยเพราะงั้นคอสโมผมมาละ คือป้อมอยู่ตรงนู้นอ่ะชาร์จจากตรงนี้ไปมันจะยิงถึงไหม จะรอดูแล้วกันถึงหรือไม่ถึงก็ไม่รู้นะครับ damage เมื่อกี้อาจจะเป็น damage คนอื่นก็ได้ <laughs> สิงคโปร์ เฮ้ยสิงคโปร์เก็บ70มาแล้ว mini boss ตัวยักษ์แน่นอนดูทรงแล้ว แต่ตัวอะไรแค่นั้นเอง มี mini boss แน่นอน เก็บเยอะอย่างนี้ ตัวอะไรตัวอะไร เราจะเป็นหมู wave นะ ต้องมีแน่ๆบันต้องมาแน่นอนเลย ตรงนี้ เฮ้ยแปลกๆดูนิ่งๆนะฝั่งตรงข้าม นิ่งๆแปลกๆนิ่งๆแบบนี้ ตัวอะไร ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ ยังไม่ปล่อยออกมา นั่นตัวอะไรนะ เจอละ ป่าเขี้ยวแดงประเด็นคือ ขวิดเร็วแล้วก็ขวิดแรงด้วยไงแล้วตัวอึดกับตัวแดงเราก็ไม่ได้เอามานะเพราะอย่างที่บอกไม่ได้เจอนานก็ปล่อยทิ้ง ไอ้นี่มันห้าวจริงๆเลยว่ะ ไอ้นี่มันห้าวไอ้นี่มันห้าวห้าวเหรอ เฮ้ยปิด Uber เราเละเลยเว้ยห้าวดีจริงๆ เฮ้ย ระเบิดจากยาน Uber ช็อตลงมัน3รอบไม่เป็นไรเลย ตึงจัดอะตึงจัดอะอีกทีดิ เนี่ยรอบที่4ครับเพิ่งกระเด็นไปแค่ครั้งแรกเองนะ รอบที่5ครับมาดูกันว่ากี่รอบ5แล้วนะไม่สะเทือนอีกนะ Uber ผมยังไม่ตายนะอีกนิดนึงรอบที่6มาแล้วนะ รอบที่6ไม่สะเทือนนะโหย รอบที่7ตาย กว่าจะตายนี่เล่นเอานานเลยนะ แทบร้องนะครับแหม ยังดีที่เรามีตัวรับเท้าเยอะนะตอนนี้ก็เลย ดันยากหน่อยไง ถ้าไม่มีตัวรับเท้า <laughs> ขี้แตกไปนานแล้ว ไม่รอด เรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบสถิติใหม่ 5,100 โอ้ยโอ้โห ออสเตรเลียเก็บเรา72เลยนะ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย พวกเก็บแพงเนี่ย วางแผนอะไรไว้หรือเปล่า 72เลยเหรอ ปกติเก็บแค่70ก็ว่าเยอะแล้วนะ 72นี่ มันเป็นบอสยักษ์อะไรยังไงเนี่ย ทำไมมันถึงเก็บเยอะขนาดนี้ ต้องลุ้น ต้องลุ้น ที่แน่จิงโจ้มา น่าจะให้เก็บตังค์ น่าจะให้เราเก็บตังค์กับจิงโจ้นี่แหละครับ ดูจากทรงละ เก็บเงินกับจิงโจ้ก่อนก็ได้ไม่รีบ จิงโจ้เอเลี่ยน เฮ้ย เริ่มเยอะนะ จิงโจ้เอเลี่ยนอะ ลืมไปว่าจริงๆเราปล่อยตัวเด็กดีกว่าเนาะ กัปตัน ดูมันตีไวกว่าแกเบี้ยวเยอะเลย มาแล้วผีเสื้ออีกหนึ่งตัว หมดหรือยัง บอส หรือว่าจริงๆแล้วนี่ยังไม่ใช่ นี่แค่การขู่เล่น บอสตัวจริงอาจจะยังไม่ออกมาแล้วครับ สีดำ สีดำเริ่มมาแล้วจังหวะนี้ สีดำมาใกล้หน่อย นี่ไงยาระเบิดอัดหน้าไปดิ สีดำ สีดำมาใกล้ๆหน่อย สีดำมาใกล้หน่อย ได้ปะ น่าจะหมดแล้วนะ มันไม่มีระเบิดบึ้มๆเหมือนแบบเอฟเฟกต์อลังการอะจริงมันน่าจะแบบว่ามีระเบิด ตู้มสักทีอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่ามีหัวหน้าโผล่ออกมาอะไรเงี้ยครับ อันนี้ไม่มีนะ น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว เราอาจจะกังวลมากไปหน่อยนะ คิดว่าแบบว่ามันต้องมีอะไรอย่างงี้ จริงไม่ต้องก็ได้นะครับ เอาดีจริงจัง เหลือ 21,000 เรียบร้อย เดี๋ยว เก็บแพงกว่าเพื่อนเลยนะ เก็บตั้ง โอ้โห ดูดิ 72อะนะ แต่ปล่อยตัวมาได้อ่อนแอกว่าเพื่อนได้ไงเนี่ย อันนี้ ห้วงมหานรก ผมรู้แหละว่ายังไงมันก็ไม่น่าจะผ่านอยู่แล้วแหละ มันไม่ผ่านหรอก ไอ้ด่านเนี้ยครับ ผมรู้ดีว่ามันต้องไม่ผ่านแน่ๆ เพราะรอบนี้ผมเจอเนียนดำ รอบนี้ผมหวังนะว่าจะได้เจอบาฮามุตสีฟ้า แต่เราดูก่อน เราดูก่อน ก่อนไปเดี๋ยวขอสุ่ม กาชาก่อนสักนิดนึงครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดดู ว่าเจอตัวอะไร มันไม่ผ่านไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็เอาแต้มไปถลุงเล่น <laughs> มันจะได้รู้ว่าเจอตัวอะไรบ้างนะ เผื่อว่าหาวิธีรับมือได้ง่ายขึ้นนะครับ อ๋อ 890,000 เวรกรรม <coughs> ไหนเอ่ย มาดูซิ มา เข้าสู่ห้วงมหานรกกันครับ 90 ดูว่ารู้ว่าโคตรบอสแน่นอน 90 แต่อยากรู้ว่าเฮ้ยมัน คือตัวอะไร <coughs> ถ้าไม่มีตัวอะไรออกนะ เราไม่ยากเลย บันบัน <laughs> ไอ้นี่ที่เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนตัวฮาประจำถิ่นอะ เวลาไม่มีใครไปตีมันอะ มันไม่ออกนะ บันบันนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันก็พอ ถ้ายุ่งกับมันไม่ได้นะ เคาะบ้านมันมันโกรธ ถ้าไม่เคาะบ้านมันมันไม่ออก เงียบนิ่งสงบ สยบการเคลื่อนไหว ผมกลัวว่าถ้าเกิดเป็นบันบันจริงๆอะ เราปล่อยตัวอย่างนี้ไม่ได้ไง มันจะวิ่งไปชนบ้านในบันบัน แต่ถ้าเราไม่ปล่อยตัวอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะกันไอ้พวกนี้ไหวหรือเปล่า เอเลี่ยนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เต็มไปหมดเลยดูดิ มากันบานเลย เยอะนะเนี่ยตอนเนี้ยเอเลี่ยนอะไหลมาเต็มเลยนะ ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ยังไม่เห็นนะ วีแวว เราเริ่มเข้าไปใกล้บ้านมาแล้ว น่าจะใช่ บันบัน ออกมาเลยน้อง อย่าแอบ ใช่ดิ เพราะว่ารอบที่แล้วเป็นเนียนดำอ่ะ บ้าเอ้ย เกินกว่าที่คาดไปเยอะเลย อะไรก็บ้าแล้ว บ้าเอ้ย หยุดมันไว้ ทำไงก็ได้ต้องหยุดมันไว้ให้ได้ เดี๋ยวเข้าคอสโม เพื่อนก็ทำทุกอย่างแล้วน้อง จะยืนนิ่งทำมะเขืออะไรล่ะ คนอื่นก็ทำทุกอย่างแล้วน้อง เร็วๆเข้า ดันกลับไป โทษนะ แน่นอนว่าเราตีนายไม่เข้า แต่ถ้าดันถึงบ้านเมื่อไหร่แล้วก็บ้านนายแตกแน่ ไม่เน้นตีคนอ่ะรู้เปล่าน้อง เน้นจบบ้านอ่ะอยากเน้นจบบ้านไหมน้อง ต่อยหมัดเดียวเนี่ย ฆ่าไม่ได้แน่นอน เอาละ ดันกลับไปเร็ว มีสตันมัน อุ้ย มันติดสตันบ่อยจังบันบัน ดีอ่ะ รอบนี้คือสตันโดนบันบันบ่อยมากเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สตันอีกอ่ะ คอสโมมันก็ชกด้วยนะ เอาละ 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 อย่าลืมว่าเลือดบ้านของบันบันมันลดไปเยอะแล้วนะครับ ติดสตันอยู่อีกเหรอ เอาดี บันบันยังติดสตันอยู่เลยครับ เฮ้ย เอ้า เอ้า ผ่านได้ เดี๋ยว บันบันติดสตันจนเราชนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ ชนะได้เพราะพี่แกติดสตัน สตันแบบสตันอย่างเดียวเลย ไม่รอด มาดากัสการ์ โอ้โห บันบันหัวร้อน จะต่อยไม่ได้ต่อย แม่งสตันอยู่นั่นแหละ เรามีตัวหยุดเวลากับเอเลี่ยนอยู่2ตัวเองนะ มีแค่เจ้าตัวแมวลอยแพกับแกเบียล แต่เมื่อกี้มันคงจะเป็นด้วยว่าจำนวนของแมวลอยแพกับแกเบียลมันคงเยอะมั้งครับ ทำเอาสตันโคตรเยอะเลย เอาดี ยังไงนี้ <laughs> แพ้แมวเหล็กหรือเปล่า เราจะแพ้แมวเหล็กหรือเปล่า เฮ้ย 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 เราจะแพ้แมวเหล็กหรือเปล่า เฮ้ย คงไม่ใช่ใช่ไหม น่าจะใช่อะ โดนแมวเหล็กหวด ว่าอันนี้เละ คาบ้านแล้วนี่ เฮ้ย มันดันมาคาบ้านแล้วนะแมวเหล็กอะ เอาตายไปแล้ว เรียบร้อย สวัสดีเลยน้อง เอ้ย จัดให้เราเยอะจังเลยวะ ได้ทั้งฮิปโปเหล็กทั้งฮิปโปธรรมดา ไม่ใช่ดิ ฮิปโปนางฟ้านี่หว่า นี่มันฮิปโปเทพ เหมือนธรรมดาเลยนะ แต่ว่ามีวงแหวน ต่างกันแค่มีวงแหวนเฉยๆ กับมีปีก อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ ใจเย็นๆ ฮิปโปเทพอะ ใจเย็นๆ ไหว ไหวอยู่ แต่ยื้อนานนะเนี่ย จำนวนเต็ม เรียกไม่ได้แล้ว แมวเยอะเกิน แมวเกินขีดจำกัด มันไล่ มันลำ กว่ามันจะลำเสร็จ เดี๋ยวดูว่าฮิปโปจะยืนได้นานไหม เรียบร้อย พอมันจะลำเสร็จเรียบร้อยเขาตายกันหมดละ เขาเคลื่อนที่ไปไหนตอนไหนแล้วน้อง ยืนยิงอยู่นั่นแหละ เรานี้ไม่ยิงละ ไอตอนที่ศัตรูอยู่นิ่งๆให้ยิงมันไม่ยิงนะ นี่ดูช้าช้าช้า นั่นไง เขาไปไหนกันแล้ว ยังจะยิงอีก โอ้ my god มันยิงไม่ถึง โอ้ จะรั่วเลย บทจะเก่งก็เก่ง บทจะแบกก็แบกจริง จะอ่อนแอก็อ่อนแออะไรขนาดนี้ 72นะครับ 72 น่าจะเป็นบอสอีกแล้วแน่เลย แต่ตอนนี้ถึงเคนยาแล้วนะ มาไกล ผมคิดว่าอีกไม่นานน่าจะเข้าสู่ดวงจันทร์บทที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งผมรอมานานมากแล้วก็อยากจะชนะบาฮามุสสุดๆ แต่ไม่รู้จะไหวไหม แต่ถ้าไหวก็คือเป็นอะไรที่โชคดีมาก ผมอยากได้ตัวละครมันครับ มันเท่ มันโหด แล้วผมไปดูมาแล้วว่ามันต่อยเร็วสุดๆ บ้าตาย แมวอ่างน้ำเหรอเนี่ย Oh my gosh โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ย ข้างหน้าผมคิดว่าผมอยากจะไปเก็บผลไม้เหมียวสีเหลือง ไม่แน่ผมอาจจะได้อีโวเจ้าตัวแมวซาลอนในคลิปหน้านะครับ แมวแคนแคนน้องบอกให้พี่รับแมวแคนแคนเถอะ ตัวไหนอะ <laughs> แมวแคนแคน แมวแคนแคนคือผู้ใด พี่ครับแมวแคนแคนเถอะครับ แมวแคนแคน ตัวไหนอะ หรือว่าแมวแคนแคนคือเจ้าตัวนี้ ไม่มีครับ อะไรคือแมวแคนแคนฮะ แมวแลอ๋อ แมวซาลอนปะ เป็นแมวแคนแคนปะ ไม่ใช่แมวปารีส ก็ผมต้องไปหาก่อนนะ ไอแคนแคนมันคืออะไร มันเป็นแมวเก่งกับตัวอะไร ทุกคนบอกผมได้ไหม เพื่อผมไปหาเจอนะ ไม่รู้ว่าตัวเองมีหรือเปล่า หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือแคนแคน ชื่อไทยคืออย่างอื่น เออ โอเค งง ไม่งง แมวอะไรอะ แมวแคนแคน เออ งงฮะ เอาไว้ว่าเจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลก่อนแคนแคนคือแมวตัวไหน